ดีเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาชิมอาหารป่านะคะ ที่นาเอี่ยมเกษตรฟาร์มนะคะ นี่นะคะ ข้าวบ้านนาเอี่ยมนะคะ อยู่ก่อนถึงวัดสองเขตนะคะ ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ หอมกำลังทำกับข้าว อ่าเราไปดูอันนี้ก่อน อ่าปลาอบ ปลาช่อนอบ ปลาช่อนอบโอ่ง ปลาช่อนนานะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
โอเค เออมาเปิดให้ป้าดูหน่อย อันไหนนี่ อันไหน อ่า อันนี้นะคะ ปลาช่อน เสียงโป๊ะแปะ โป๊ะแปะ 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 อันนี้สั่งไว้นี่ สั่งไว้สองตัวนี่กำลังอบเลย นี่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  มาต้องสั่งก่อนนะคะ ไม่งั้นมานั่งรอ ประมาณกี่นาทีนะลูก
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงมาต้องโทรมาสั่งก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง บรรยากาศตอนเย็นน่านั่งนะคะ ศูนย์เก้าแปดนะคะ เก้าสามศูนย์ สองสามสามเก้า แล้วก็ศูนย์เก้าแปด สองสามแปด สองแปดเจ็ดเจ็ดค่ะ เรามาดูบรรยากาศนะคะ ข้างในค่ะ ดูรอบๆทางไปข้างหลัง นี่ร้านนะคะ ร้าน อาหารป่านะคะ สวัสดีครับ <laughs> อ่าเรามาดูเมนูข้างในนี่ค่ะ โอ้ยหอมจังเลย จังเลยเรามาดูเมนูนะคะมีไอติมนะคะ เด็กๆมาไม่ต้องกลัวเลยมีไอติมนะคะ วันนี้เมนูแนะนำนะคะต้มยำน่องลายนะคะยำไส้ตัน นี่เมนู มีแกงเผ็ดผัดเผ็ดแกงป่าต้มยำ ต้มไส้ นะ บรรยากาศน่านั่งนะตอนนี้ ตะวันกำลังตก นี้ท่านด้านหลัง ที่จอดรถกว้างขวางเลยค่ะ นี้ไป สุขานะไปข้างหลังนะฮะ โอ้บ้าน เจ้าของร้านเขาสวยงาม สวยค่ะบรรยากาศน่านั่งค่ะ ตะวัน กำลังสวยเลยตอนเนี้ย นี่ค่ะ วันนี้รถมาไกลนะคะเลยต้องเปิด